สวัสดีครับ ผมนายทวีศักดิ์สาวิสา เลขที่ สิบสี่ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ O-net ปี หกห้า ข้อที่ สิบสอง และ สิบสาม จากโจทย์ข้อที่ สิบสอง บอกว่า ในกลุ่มนักเรียน ห้า คน คุณครูให้นักเรียนแต่ละคนเลือกจำนวนเต็มที่ตนชอบมาคนละหนึ่งจำนวน ข้อมูลของจำนวนเต็มทั้งหมด ห้า จำนวนที่นักเรียนเลือกมาแสดงได้ดังนี้ครับ ลบเจ็ด สาม หนึ่ง x หก ถ้าผลรวมของข้อมูลทั้งหมดมีค่าเป็นสองเท่าของค่ามัธยฐาน และผลรวมของค่าที่เป็นไปได้ทั้งหมดของ x เท่ากับเท่าใด ก็คือเราจะต้องหาผลรวมของข้อมูลทั้งหมด ก็คือลบเจ็ดบวกสามบวกหนึ่งบวก x บวกหก จะเท่ากับสามบวก x ก็คือผลรวมของข้อมูลทั้งหมด ต่อไปหาค่ามัธยฐาน ค่ามัธยฐานก็คือค่ากึ่งกลางของข้อมูล และเรียงจากน้อยไปมาก ซึ่งเรายังไม่รู้ x จึงมีความเป็นไปได้ดังนี้ครับ กรณีที่หนึ่งก็คือ x ลบเจ็ด หนึ่ง สาม หก กรณีที่สอง ลบเจ็ด x หนึ่ง สาม หก กรณีที่สาม ลบเจ็ด หนึ่ง x สาม หก กรณีที่สี่ ลบเจ็ด หนึ่ง สาม x หก กรณีที่ห้า ลบเจ็ด หนึ่ง สาม หก x ความเป็นไปได้ทั้งหมดมีห้ากรณีครับ ดังนั้นค่ามัธยฐานที่เป็นไปได้ก็คือ ตัวแรกที่อยู่กึ่งกลาง ก็คือตำแหน่งที่สาม เรามาดูความเป็นไปได้ของกรณีที่หนึ่งและสองกันนะครับ กรณีที่หนึ่งและสอง จะเท่ากับสามบวก x เท่ากับสองคูณหนึ่ง จากโจทย์ที่บอกว่าถ้าผลรวมของข้อมูลทั้งหมดจะมีค่าเป็นสองเท่าของค่ามัธยฐาน ผลรวมของข้อมูลทั้งหมดมีค่าเป็นสามบวก x จะมีค่าเป็นสองเท่าของค่ามัธยฐานก็คือ จะมีค่าเท่ากับสองคูณหนึ่ง แล้วเราจะแก้สมการหา x ก็จะเท่ากับสามบวก x จะเท่ากับสอง เพราะฉะนั้น x เท่ากับลบหนึ่ง เพราะเราย้ายสามมาลบสองลบสาม x ก็จะเท่ากับลบหนึ่ง กรณีที่สาม สามบวก x เท่ากับสองคูณ x x จะเท่ากับสาม กรณีที่สี่และห้า ค่ามัธยฐานเท่ากันก็คือสาม ดังนั้นจะได้สมการเท่ากับสามบวก x เท่ากับสองคูณสาม x จะเท่ากับสาม เรามาดูความเป็นไปได้ของกรณีที่หนึ่งและสองกันนะครับ กรณีที่หนึ่งครับ x เท่ากับลบหนึ่ง จะเป็นไปไม่ได้ เพราะ x จะต้องมีค่าน้อยกว่าลบเจ็ด กรณีที่สอง x มีค่าเท่ากับลบหนึ่ง เป็นไปได้ครับ เพราะอยู่ระหว่างลบเจ็ดกับหนึ่งครับ กรณีที่สาม เป็นไปได้เพราะตำแหน่ง x มีค่าได้ตั้งแต่หนึ่งถึงสาม กรณีที่สี่ x เท่ากับสาม เป็นไปได้เพราะ x มีค่าตั้งแต่หนึ่งถึงหก กรณีที่ห้า x เท่ากับสาม เป็นไปไม่ได้เพราะ x จะต้องมีค่ามากกว่าหก สรุปค่า x ที่เป็นไปได้ที่ทำให้ผลรวมของข้อมูลทั้งหมดมีค่าเป็นสองเท่าของค่ามัธยฐาน เป็นจริง มีอยู่สองค่าก็คือ x เท่ากับลบหนึ่งและ x เท่ากับสาม โจทย์ถามว่าผลรวมของค่าที่เป็นไปได้ทั้งหมดของ x เท่ากับเท่าใด ดังนั้นเราจะเอาค่าที่เป็นไปได้ทั้งหมดของ x มาบวกกันก็คือลบหนึ่งบวกสามจะเท่ากับสอง ดังนั้นคำตอบก็คือสองครับ ต่อไปข้อที่สิบสามครับ คะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ จากคะแนนเต็มร้อยของนักเรียนห้องหนึ่งเขียนเป็นแผนภาพต้นใบได้ดังนี้ ถ้ามาตรฐานของข้อสอบเท่ากับเจ็ดสิบเอ็ดแล้วฐานนิยมเท่ากับเจ็ดสิบห้าแล้วพิสัยของคะแนนสอบเท่ากับเท่าใด ตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าจะหมายถึงลำต้นครับ ส่วนที่อยู่ข้างหลังจะเป็นใบ จากโจทย์ที่ถามว่าค่ามัธยฐานของคะแนนสอบเท่ากับเจ็ดสิบเอ็ด ค่ามัธยฐานก็คือค่ากึ่งกลาง จากข้อมูลทั้งหมดจะมีสิบสองข้อมูลครับ เราจะหาข้อมูลที่อยู่กึ่งกลางด้วยการเอาจำนวนข้อมูลมาบวกหนึ่งหารสองแล้วจะได้สิบสาม หารสองจะเท่ากับ หกจุดห้า หกจุดห้า ก็คือค่าข้อมูลที่อยู่ตำแหน่งตรงกลางครับ หกจุดห้า ก็จะอยู่ระหว่างข้อมูลที่เป็นหกสิบเก้ากับตำแหน่งที่เจ็ดสิบ A เจ็ดสิบ อะไรเรายังไม่รู้นะครับ เพราะเรายังไม่รู้ A ครับ หรือเราจะเขียนแค่ A ก็ได้นะครับ ตำแหน่งกึ่งกลางของข้อมูลตรงนี้ การหาค่ามาตรฐานที่เป็นกึ่งกลาง เราจะเอาสองข้อมูล มาบวกกันก็คือหกสิบเก้าบวก A แล้วหารสอง จะต้องมีค่าเท่ากับเจ็ดสิบเอ็ด ตามที่โจทย์บอกครับ เพราะฉะนั้นหารสอง เราจะย้ายมาคูณ กับเจ็ดสิบเอ็ด จะได้หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เท่ากับหกสิบเก้าบวก A แล้วเราจะเอาหนึ่งร้อยสี่สิบสองลบหกสิบเก้า ก็จะได้เจ็ดสิบสาม A จะเท่ากับเจ็ดสิบสาม หรือสาม ต่อไปโจทย์ถามเราว่าฐานนิยมเท่ากับเจ็ดสิบห้า ฐานนิยมก็คือค่าที่ซ้ำกันมากที่สุด เพราะฉะนั้นเราได้ A แล้วครับ ก็คือสาม ข้อมูลที่ซ้ำกันมากที่สุด จะเห็นว่าเป็น เจ็ดสิบ B เพราะฉะนั้นเราจะสรุปได้ว่าข้อมูลที่ซ้ำกันมากที่สุดก็คือ หกสิบ B B ก็จะกลายเป็นห้า คำถามถามว่า แล้วพิสัยของคะแนนสอบเท่ากับเท่าใด พิสัยก็คือเอาค่าที่มากที่สุดลบค่าน้อยที่สุด ก็จะได้เป็น แปดสิบห้า ลบ หกสิบสาม จะเท่ากับ ยี่สิบสอง ดังนั้นคะแนนพิสัย ของคะแนนสอบเท่ากับ ยี่สิบสอง ครับ